วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูทอดมันหมูสับกินอุ่นๆต้อนรับหน้าหนาวกันนะครับ สูตรวันนี้รสชาติออกมาก็กลมกล่อมมากๆเลย พร้อมกับวิธีทำน้ำจิ้มอาจาดด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่ไข่ไก่ลงไปก่อนหนึ่งฟองครับผม ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ สองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ขยำพริกแกงกับไข่ให้เข้ากันดีเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่หมูสับลงไป ห้าร้อย กรัมครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะครับ เจ็ดช้อนโต๊ะ ถั่วฝักยาวซอยตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอย สี่ห้า ใบได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วมาปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีอีกรอบนึงครับ วันนี้นะครับพี่บิ๊กจะทอดด้วยกระทะไฟฟ้าสไตล์ป๊อปของ New Wave นะครับผม สีสันก็สวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับ ฝาแก้วก็หนาแข็งแรงนะครับ มีรูระบายอากาศให้ด้วยครับผม ใส่น้ำมันลงไปได้เลย ขนาดกระทะนะครับก็จะมีขนาด สิบสอง นิ้ว บรรจุได้ถึง สี่ ลิตรด้วยกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีปุ่มหมุนอยู่ สอง ระดับด้วยกันครับผม เราก็หมุนไประดับสูงสุดก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนครับ น้ำมันของเราก็จะร้อนเร็วมากๆเลยครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้ว ให้เราปรับปุ่มมายังปุ่มกลางนะครับผมเพื่อที่จะทอดมันหมูสับของเรานะครับ ก่อนทอดให้ทาน้ำมันบนฝ่ามือก่อนนะครับ ตักส่วนผสมของเรามาใส่เลย ก็ใช้ช้อนนะครับ บดบดกดกดให้เป็นชิ้นตามที่เราต้องการเลยครับผม จากนั้นก็นำลงทอดได้เลยครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะครบครับผม ทอดไปเรื่อยเลยนะครับ ชิ้นไหนที่สีเข้มแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ จากนั้นก็ทอดให้ครบเลยครับ ในช่วงระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำจิ้มอาจาดกันครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป สี่ ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับผม น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะครับ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาครับผม หลังจากนั้นก็คนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลย เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกสดซอย ตามด้วยหอมแดงซอย แตงกวาซอยครับผม เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อืม ทอดมันหมูสับของเรามีความหอมมากๆเลยครับ รสชาติออกมากลมกล่อมมากๆเลย จิ้มกับน้ำจิ้มแล้วก็เข้ากันสุดๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำไปฝากเพื่อนก็นำมาใส่กล่องแบบนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ